A match these words and expressions to their meaning. A จับคู่และสำนวนเหล่านี้กับความหมาย หนึ่ง เว็บไซต์ E a place on the internet where you can find information. หนึ่ง เว็บไซต์ E สถานที่บนอินเทอร์เน็ตที่คุณสามารถค้นหาข้อมูลได้ สอง แชท
สาม
A communication between people
สาม
on the internet by sending message. สอง แชท A การสื่อสารระหว่างบุคคลบนอินเทอร์เน็ตด้วยการส่งข้อความ สาม Do an online search B to look for
สาม
information on the internet. สาม การทำการค้นหาออนไลน์ B เมื่อเพื่อหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต สี่ Surf the internet.
สาม
C You spend time
สาม
visiting many websites. สี่ เล่นอินเทอร์เน็ต C เพื่อใช้เวลาเยี่ยมชมเว็บไซต์มากมาย ห้า Visit a website.
สาม
D to look a website. ห้าเยี่ยมชมเว็บไซต์
ขวาเลย
นู่นนู่นแม่มัน
D เพื่อดูที่เว็บไซต์
Complete the sentence
สาม
using the word
สาม
on the list. B เติมประโยชน์โดยใช้คำในรายการ I will search the internet
สาม
for one of her
ดึงนะก็พอ
picture. ฉันจะค้นหาอินเทอร์เน็ตเพื่อดูภาพของเธอ สอง Detail of
ติดหนังหวย
all our product
สาม
are available
สาม
on our website. รายละเอียดของผลิตภัณฑ์ของทั้งหมดของเรามีอยู่ในเว็บไซต์ของเรา I did an online
สาม
search and found a few
ขา
สาม
interesting website. ค้นหาทางออนไลน์ และพบว่ามีบางอย่างที่น่าสนใจบนเว็บไซต์ สี่ I go to the library where I can surf the internet. ไปห้องสมุดเพื่อเล่นอินเทอร์เน็ต ห้า You can use the internet
เตอร์มันถอนเป็น อยู่ มึงไปอยู่บ้านมึงไม่ไป
สาม
ยอมเลย
to chat with
รอยาวๆดิ
people
สาม
ได้เหรอ
from around the world. สามารถใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อสนทนาได้กับคนจากนอกรอบโลก
เออ
หก
ไอ้เหี้ยกูกู ชอบคนผิวเผือกนะเว้ยผมแม่งขาว
For more information, visit our website.
ไอ้พลอย
สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมกรุณาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา เจ็ด
ไอ้เหี้ยนี่ไปสวีทกันที่ไหน
Suda like to surf
เฮ้ยไอ้เบสผมเส้นนี้กูแค่จับ
The
the internet
ทำไมกูดึงแล้วมันยาววะ
to for
To
to
search.
วิ่งดึง มันยิ่งยาวไอ้
to search for information. ชาดาชอบท่องอินเทอร์เน็ตเพื่อค้นหาข้อมูล